เขาอยากเดิน
เอาฉี่ฉี่เอาไปฉี่
เขาอยากเดิน
เดี๋ยวฉี่ก่อน
หอบเหนื่อยละ อยากเดินอยากเดิน โอ้อยากเดินแม่เหนื่อย
เขาสนใจเป็นไงอีก1 นาที
เออค่ะอยากเดินโอ้อยากเดินเดี๋ยวได้รถดูที่อุ้ยอุ้ย โอ้เขาเดินได้ดีอยู่ยังหมายความว่า
แต่ว่าเราต้องหัด แต่ว่าไม่ เนี่ยพื้นแบบนี้มันเดินได้
อืม
ขาหลังอ่ะมันเพียงแต่ว่ามันไม่มีแรงพยุงตัว
อืม เอียงเลยนะตัวเอียงยืน
ตัวเอียง
ในนี้ถ้าปล่อยแล้วถ้าปล่อยสมมติว่าปล่อยอ่ะปล่อยสมมติปล่อยเอง
บ่อยเขาจะเอียง
ปล่อยแล้วก็ยังไงเขา
คล้ายๆเส้นเสีย
ไปไม่ได้เลย
เขาจะเอียงตัว
ไปไม่ได้เลยอ้าว มีอย่างนี้เลย
ไปไม่ได้
นี่ถ้าว่านั่นก็คืออย่างนี้เลย
คือวางก็วางเลย
วางก็วางเลยก็อยู่กับที่
แต่ว่าเขาอยากเดิน
อืม
นั่นแหละ
อืมไปไม่ได้เลย
ไปแล้วทิ้งไว้ตรงนี้แหละ
ทิ้งไว้ตรงนี้แล้วแม่ไม่เอาแล้ว แม่ไม่เอาแล้ว
น่า
อืมพอวางแล้วก็
ไม่ได้
โอ๊ยไม่ได้เลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอ้ยน่าสงสาร
นั่นแหละขานี่มันจะติดอยู่ตรงนี้มัน
อืม
ไม่ได้